เอาไม่ต้องแนวตั้งเปล่าวะ แนวตั้งก็ได้ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้กำลังเริ่มครับ เดี๋ยวแพนบรรยากาศในงานครับ ครับ แสง เปิดข้างในนี้ อ๋อมันไล่แนวตั้งใช่
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่งานลำปางมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 21 นั่นเองค่ะ แล้วตอนนี้นะบูธกิจกรรมพิเศษค่ะ จากทางฟอร์ดนะคะเจริญยนตการลำปางนั่นเองเรียกเลยว่าพูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับแคมเปญสุดพิเศษค่ะต้อนรับนะคะคุณลูกค้าทุกท่านเลยสำหรับตอนนี้นะคะลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาด้านหน้าบูธของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถลงทะเบียนนะคะโซนด้านในของเราได้เลยนี่ตอนนี้นะต้องทักทายทุกท่านค่ะ ที่อยู่ในไลฟ์สดของเราด้วยนะคะและรวมไปถึงสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่อยู่บริเวณโซนด้านหน้างานลานฮักยูของเราตรงนี้ค่ะ เอาเป็นว่านะคะวันนี้ฟอร์ดของเราค่ะ ก็ได้มีในส่วนของแคมเปญสุดพิเศษก่อนอื่นนะคะขอบอกกันเลยว่าฟอร์ดของเรานะเป็นโชว์รูมฟอร์ดมาตรฐานนะเรียกเลยว่าหาไม่ใกล้ไม่ไกลเลยค่ะถัดจากไทยวัสดุเนี่ยประมาณ 200 เมตรเท่านั้นเองค่ะปากทางเข้าบ้านร้องเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญก่อนถึงหลักกิโลเมตรยักษ์ของเราสังเกตง่ายๆเลย และที่สำคัญค่ะ ศูนย์บริการฟอร์ดของเราในเครือนะคะมีทั้งหมดค่ะ 3 จังหวัดเลยนะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางค่ะ และที่สำคัญนะคะเรามีในส่วนของศูนย์บริการนะคะรูปแบบใหม่ตามมาตรฐานของฟอร์ด
แนวนอนก็ได้
thailand นั่นเองค่ะ และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะคะเรียกเลยว่ามาหาเรามาด้วยใจกลับไปด้วยรอยยิ้มอย่างแน่นอนค่ะรวมไปถึงนะคะวันนี้สำหรับพี่ๆท่านไหนมาลงทะเบียนนะคะด้านหน้าบูธของเราเรียบร้อยเลย
มัน แต่ตรงเนี้ยมันอยู่ข้าง
เราจะมีในส่วนของตัวกระเป๋าถุงผ้า shopping bag นะคะจากทางฟอร์ดแจกให้กับคุณลูกค้ากันเลย ลงทะเบียนปุ๊บนะคะแจกปั๊บเลยทันทีและสำหรับค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าสนใจนะคะอยากจะจองรถแล้วก็ออกรถกับเราภายในงานค่ะ เรามีในส่วนของสิทธิพิเศษนั่นก็คือ ลูกค้าสามารถรุ้นรับนี่เขาบอกว่าแจกทองกันเป็นบาทๆเลยทีเดียวนะคะแจกทั้งหมดนะคะ40 รางวัลโอ้โหมูลค่าเท่าไหร่ไม่อยากจะพูดถึงเลยและที่สำคัญมากไปกว่านั้นค่ะสำหรับแคมเปญพิเศษนะคะวันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตก่อนเลยวันนี้ใครที่นะคะกำลังเดินเข้ามาเที่ยวชมงานนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมีเกมให้ท่านเล่นด้วยนี่แต่ก่อนที่เราจะไปนะดูในส่วนของเกมเดี๋ยวเรามีตัว Ford Ranger Raptor นะคะเรียกเลยว่าเป็นตัวที่เรียกเลยว่าโอ้โหชูโรงของเราเลยใครที่ชื่นชอบนะในส่วนของความสปอร์ตและที่สำคัญค่ะความ adventure วันนี้ดอกเบี้ยสุดพิเศษค่ะเพียงแค่ 1.89 และที่สำคัญใครที่บอกว่าโอ้โหผ่อนยาวนานแน่เลยต้องนานแบบว่าสูงสุดนะหลายเลยแต่วันนี้ค่ะเพียงแค่48งวดเพียงเท่านั้นนะแล้วก็รับประกัน5ปีเต็มค่ะหรือ 150,000 กิโลเมตรนั่นเองนะยังไม่หมดนี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเรามาลองภูมิกันนะคะสำหรับใครที่เป็นสายแบบ Ford Everest นะคะวันนี้จัดให้เลยค่ะกับรุ่นนะคะ 2.0L ค่ะ Bi-Turbo เรียกเลยว่าตัวนี้นะคะเป็นรุ่นไทเทเนียมค่ะ2ล้อขับเคลื่อนง่ายๆเลยใครที่บอกว่าอยากจะได้นะคะเป็นเจ้าของวันนี้ราคาสุดคุ้มสุดพิเศษและยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นค่ะผ่อน 0% หรือว่าใครที่อยากจะได้แคมเปญพิเศษวันนี้บอกเลยว่าเริ่มต้น 1.89 เพียงเท่านั้นนะคะแล้วก็รับประกัน 5 ปีเต็มนะคะหรือว่าใครที่อยากจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนี่ด้านข้างของเราเลยเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านเข้ามาชม นี่เลยค่ะนะคะคันสีส้มของเรารุ่นนี้นะบอกได้เลยว่า Ford Ranger Stormtrak นั่นเองค่ะ 2.0L นะคะ Bi-Turbo ค่ะมาด้วยนะคะ 4x4 ใครบอกว่าเป็นสาย Adventure นี่แบบด้านหลังของเราแบบนี้เลยนะคะจัดยกทีมแบบนี้ไปกันเป็นแก๊งเลยนะคะได้เลยว่าดอกเบี้ยพิเศษค่ะเพียงแค่ 0.99 เพียงเท่านั้นผ่อนสบายๆ 48 งวดรับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะคะและอีกหนึ่งรุ่นอ่ะเดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับตัว Ford Ranger นะคะ Wheeltrack ของเราค่ะ 2.0L นะคะ Bi-Turbo นะคะ 4x4 เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ราคาพิเศษเลยนี่ใครอยากจะดู Raptor Everest นะคะแล้วก็ Stormtrak นะคะสามารถเข้ามาดูได้เลยแคมเปญพิเศษนะคะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้ตัว Wheeltrack นะคะบอกได้เลยว่าทาง Ford ของเราจัดเต็มให้เลยเพราะว่าอะไรวันนี้ค่ะลูกค้าสามารถผ่อนสบายๆและดาวน์นะคะง่ายๆเลยเพียงแค่ 29,000 บาทเพียงเท่านั้นหรือฟรีค่างวดนะคะสูงสุดถึง3งวดเลยและยังมีนี่เขาบอกว่าตัวล้อแม็กด้วยนี่เดี๋ยวขออนุญาตโพสสวยๆนี่เลยดอกเบี้ยพิเศษนะจ๊ะ 0.99 เพียงเท่านั้นเรียนเชิญได้เลยคุณพี่ค่ะมาด้านในแล้วอย่าลืมนะคะมาลงทะเบียนรับกระเป๋าถุงผ้านะคะเรียกเลยว่าวันนี้เราเน้นแจกให้กับลูกค้าเลยและอีกหนึ่งรุ่นค่ะสำหรับตัว Ford Ranger นะคะ XLS นั่นเองค่ะ 2.0 เนี่ยวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวเทอร์โบนี่เดี๋ยวเราพาทุกท่านหลายๆท่านที่ชมไลฟ์สดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราและที่สำคัญค่ะใครที่ เดินเข้ามาปุ๊บลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะด้านในก็จะมีน้ำดื่มนะคะคอย standby ให้กับคุณลูกค้ารวมไปถึงค่ะพี่ๆนะทีมงานจากทางฟอร์ดของเราก็ยินดีให้คำแนะนำนะในเรื่องของเอกสาร การซื้อต่างๆนะไม่ยุ่งยากเลยนะคะซื้อสบายๆง่ายๆและที่สำคัญค่ะเรายังมีในส่วนของแคมเปญสุดพิเศษเดี๋ยวเราพาทุกท่านเข้ามาทางฝั่งนี้กันบ้าง นี่เลยค่ะนี่ก็เป็นในส่วนของภาพบรรยากาศนะคะภายในงานนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเป็นสาย adventure นะคะสามารถเข้ามาทดสอบสมรรถนะได้นะจ๊ะวันนี้เพียงแค่ทดลองขับลูกค้าบอกได้เลยว่าเรามีเสื้อนี่นะคะเป็นสไตล์เก๋ๆของแท้นะคะจากทางฟอร์ดแจกให้กับลูกค้ากันเลยและยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นค่ะสำหรับแคมเปญสุดพิเศษนี่เลยจ้า บอกได้เลยว่าแพ็กเกจนี้นะคะจองรับเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น gift voucher นะคะจากทาง Starbucks นี่และมีในส่วนของแก้ว Limited Edition ค่ะของแท้จากฟอร์ดวันนี้เห็นทีมงานบอกว่าเดี๋ยวเรามาแจกด้วยอ๋อมีเกมให้เล่นด้วยนะจ๊ะและมีในส่วนของบัตรน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทเลยทีเดียวนะคะใครที่บอกว่าเป็นสาวกนะคะเป็นแฟนพันธุ์แท้จากทางฟอร์ดค่ะเรามีในส่วนของโปรโมชั่นสุดพิเศษไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโปรแกรมนะคะบำรุงรักษารถและที่สำคัญค่ะเรายังมีในส่วนของ gift voucher ให้กับคุณลูกค้าขับรถไปด้วยจิบกาแฟไปด้วยแล้วก็ชมในส่วนของภาพบรรยากาศต่างๆนะคะเอาละค่ะตรงนี้สำหรับใครที่อยู่ในงานนะคะสามารถมาร่วมสนุกกันได้นะอ่ะเดี๋ยวให้ทุกท่านเข้ามาชมเนาะบรรยากาศด้านในนี้สำหรับใครที่ รับชมนะคะผ่านทางไลฟ์สดอยู่นะคะตอนนี้อยากจะชมรถรุ่นไหนเป็นพิเศษใครที่บอกว่าเป็นสายรักครอบครัวเน้นย้ำเลยว่าเอเวอเรสต์ของเรานะคะยังคงจัดแคมเปญสุดพิเศษค่ะและยังไม่หมดนะจ๊ะสำหรับตัว Ford Ranger XL Plus นะคะบอกได้เลยว่าตัวนี้นะมาในรุ่นของ Turbo นะ HR และที่สำคัญค่ะผ่อนเริ่มต้นสบายสบายกระเป๋ามากๆเลยเพียงแค่ 5,299 บาทเพียงเท่านั้นค่ะหรือฟรีชุดแต่งนะคะในราคาพิเศษเพียงแค่ 599,000 บาทนะคะใครที่สนใจตอนนี้นะลูกค้าสามารถมาร่วมสนุกกันได้นะคะเอาละค่ะตอนนี้ทีมงานขาขออนุญาตเบิกก่อนขออนุญาตเบิกเขาเรียกว่าเป็นของรางวัลอย่างนี้ดีกว่าในช่วงรอบแรก เดี๋ยวเรามีของมาแจกแถม มาแล้วจ้า โอ้โหเอาทีละอย่างไหมเนี่ยอยากจะแจกให้หลายอย่างเหลือเกินเอาละค่ะตอนนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่อยู่บริเวณนะคะด้านหน้าบูธของเราหรือว่ากำลังมาถึงงานเลยเขาเล่นเกมอะไรเนี่ยเขาแจกอะไรกันวันนี้ค่ะเรามีเป็นในส่วนของ gift voucher จากทาง Starbucks พี่อยากได้ไหมคะ gift voucher Starbucks แจกฟรีค่ะง่ายๆเลยวันนี้อยากจะถามคำถามง่ายๆง่ายมากเลย ว่า โชว์รูมศูนย์บริการนะฟอร์ดของเราอยู่ที่ไหนคะ เจริญยนตการลำปางอยู่ที่ไหนเอ่ยใครพอจะทราบคำตอบเดี๋ยวแจกเป็น gift voucher นะคะจากทาง Starbucks 2 รางวัลนี่บางท่านก็บอกว่าพี่นะพี่รู้นะแต่พี่อยู่ในไลฟ์สดทำยังไงดี ทำยังไงดีทีมงานคะ เอาละค่ะตอนนี้เราให้สิทธิพิเศษ ในเขาบอกว่าในไลฟ์สดให้1รางวัลอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็หน้างานให้อีก1รางวัลใครที่ทราบว่าโชว์รูมของเรานะคะฟอร์ดเจริญยนตการลำปางอยู่ตรงไหนของจังหวัดลำปางง่ายๆเลยเราแจก gift voucher นะลูกค้าจะได้เป็นในส่วนของเครื่องดื่มนะคะสตาร์บัคนะจำนวน2แก้วแล้วก็ฟรี1แก้วโอ้โหพาแฟนไปได้เลยคุณพี่ขาแจกฟรีค่ะ gift voucher สตาร์บัคคนสวยไหมคะ คนสวยไหมคะเราแจกให้ฟรีใครทราบบ้าง ใครทราบว่าคุณพี่ขา
อยู่ที่
ง่ายๆเลยจ้ะจะให้ใบ้ไหมเอ่ย
เขา โต๊ะบา โต๊ะบาข้างโน้ตบุ๊กน้อง
จะให้ใบ้ไหมเอ่ยสำหรับใครที่ทราบว่า
อยู่ที่โต๊ะบาข้างโน้ตบุ๊กน้อง
โชว์รูมฟอร์ดเจริญยนตการลำปางอยู่ตรงไหนของลำปางตอบได้
พี่เพชรเอาไปอย่างเดียว
แจก gift voucher
พี่เพชรเอาไว้อย่างเดียว
สตาร์บัค2แก้วไปเลยพี่มาไอ้สไลด์มาก่อนเดี๋ยวช่วยมาก่อนเร็วมาก่อน
อ๋ออยู่พัดพี่น้อยเอาไป
เออน่ะมาก่อนเร็วมาเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่มาเถอะ เมื่อกี้ถามว่าสตามแพ็ค
อยู่ใกล้อย่างไทยอย่างไทยอย่าง อยู่อะไรอยู่อะไรอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน เอาพี่ตอบได้ไหมพี่ตอบได้ไหมอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเอาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวไม่ได้ยินค่ะ
ถัดจากไทยวัสดุประมาณ 200 เมตรครับ
ถัดจากไทยวัสดุ200 เมตรถูกไหมคะทีมงานถูกไหมเจ้าถูกค่ะเดี๋ยววันนี้แจกหนึ่งรางวัลค่ะ
ครับ
นี่พาแฟนไปได้เลยเจ้า อ้าวโอ้โห
ดูดิ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอาแล้วเอาแล้วแล้วหนึ่งรางวัลหนึ่งรางวัล
ไม่พี่เพชรเอาไปซื้อของเดี๋ยวมาพี่เพชร
คำตอบของเราที่ถูกต้องก็คือถัดจากไทยวัสดุประมาณ200 เมตรนะปากทางเข้าบ้านร้องนะเจ้าก่อนถึงแยกกิโลเมตรปีขึ้นไทยก่อนโอเค นะคะไอ้ไม่ โอเคค่ะขอบคุณเจ้าเนี่ย เข้าไปที่สาขาได้หนาง่ายขนาดเลยอ๋อ ขึ้นไปเลยเจ้าของน้องแก้วหนึ่งแล้ว แล้วปีแบ่งกัน <laughs> อ่ะ ตอนนี้เนี่ยนะสำหรับกิจกรรมใครที่อยากจะได้ของรางวัลแบบนี้มีอีกไหมเอ่ย
ใช่เลย
อันนี้เดี๋ยวขอสงวนสิทธิ์นะคะให้กับคุณลูกค้าที่ชมผ่านทางไลฟ์สดทีมงานช่วยดูหน่อยในไลฟ์สดของเรามีใครตอบถูกบ้าง ถ้าไม่มีนะ
ไม่มีใครตอบมา
MC จะเก็บแล้วเด้อ ถ้าในไลฟ์สดนะคะมีท่านไหนตอบถูกบ้างเอ่ยเดี๋ยวขออนุญาตดูไล่เรียงแล้วก็ไล่ดูถ้าหากว่ามีเดี๋ยวขอสงวนสิทธิ์ในการแจกในช่วงไลฟ์สดเท่านั้นนะคะถ้าไม่มีเดี๋ยวจะทำการเก็บแล้วก็เอาไปแจกในรอบถัดไปอ่ะยังมีไหมเอ่ย ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรจากทางฟอร์ดบ้างไหมคะมีไหมเอ่ย <laughs> มีไหมคะตอนนี้ทีมงานของเรา standby ว่างกันหรือยังเอ่ยสักหนึ่งท่านสักหนึ่งท่าน ไม่มีใครมาแล้วตอนนี้มาไหมมาไหม <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อนนะคะเอาละค่ะสำหรับกิจกรรมของเราเนี่ยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้สำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่เข้ามาชมบรรยากาศในงานนะคะเราก็จะเดินไปเดินมาแบบนี้แหละให้ทุกท่านนะคะได้เข้ามาชมแล้วในส่วนของโซนด้านในกันต่อรุ่นนี้ก็จะเป็นคันที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นะจ๊ะจะเป็นตัวเอเวอเรสต์นะเป็นรถสำหรับคนรักครอบครัวนี่จะมี7ที่นั่งหรือว่าจะ8ที่นั่งอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะแต่วันนี้ค่ะ Ford Everest ของเราจัดแคมเปญสุดพิเศษดอกเบี้ยนะคะถูกมากๆเลยเพียงแค่ 1.89% เพียงเท่านั้นและยังไม่หมดเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้ามาชมด้านใน เดี๋ยวขออนุญาตนะให้ทีมงานหนุ่มหล่อของเราเดี๋ยวขออนุญาตทำการเปิดห้องโดยสารด้านในได้ไหมคะ อ่ะท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอาจจะแบบว่าแค่ดูข้างนอกนะพี่ก็แบบจะวางดาวแล้วแหละนะขออีกนิดนึงนะดูข้างในพี่ซื้อเลยตัวนี้ค่ะเป็นตัว Ford Next Gen นะคะ Everest ของเรานั่นเองค่ะเรียกเลยว่าผ่อนสบายๆนะคะ48งวดเพียงเท่านั้นและในห้องโดยสารกว้างขวางมากๆเลยนี่สามารถจุคนได้ใส่สัมภาระได้ใครที่บอกว่าเป็นสายบุกสายลุยนะคะสาย Everest เราก็จัดตัวนี้ให้เลยราคาสุดคุ้มสุดพิเศษนะคะสำหรับแคมเปญนี้และที่สำคัญค่ะ Ford Everest ของเราเนี่ยยังเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะเรียกเลยว่าที่นั่งอเนกประสงค์นะคะในอุดมคติและมอบนะสมรรถนะที่ดีที่สุดเลยและเครื่องยนต์ค่ะ 2.0L Bi-Turbo เกียร์อัตโนมัตินะจ๊ะและตัวนี้ค่ะเป็นเกียร์ที่เรียกได้เลยว่า 10 speed กันไปเลยเทคโนโลยีค่ะปลดล็อกนะคะขั้นสูงสุดด้วยระบบความปลอดภัยนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่จองรถในงานค่ะยังจะได้รับเนาะในส่วนของสิทธิพิเศษอีกหลากหลายเลยและที่สำคัญดิฉันขออนุญาตเข้ามาด้านใน โอ้ เสียใจเนาะไม่ได้สตาร์ทรถไว้ไม่งั้นแอร์เย็นฉ่ำเลยทีเดียวและที่สำคัญค่ะตอนนี้บอกได้เลยว่าเพิ่มในเรื่องของความ หรูหรานี่ในห้องโดยสารขออนุญาต1 2 3จะเอ๋มาแล้วนะคะเรียกเลยว่าตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับตัวหลังคานี่ถ้าเป็นหลังคาจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะจ๊ะนี่รุ่นข้างหลังเลยแต่อันนี้ก็แบบว่าด้านในนะกว้างขวางเหลือเกินนะจ๊ะและที่สำคัญค่ะรับประกันเครื่องยนต์5 ปีเต็มเลยนะคะหรือ 150,000 กิโลเมตรนะคะใครที่สนใจบอกได้เลยว่าคุ้มสุดคุ้มนะสำหรับแคมเปญสุดพิเศษที่งานลำปางมอเตอร์โชว์ของเรานะคะครั้งที่ 21 นั่นเองค่ะ เอาแล้วอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมาฝั่งนี้กันบ้าง ตัวนี้ก็หายไลฟ์สดหายทำยังไงดีมาค่ะมาทางนี้ค่ะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆเราก็มาแบบว่ารอบนี้นะคะตัวเอเวอเรสต์แล้วนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวที่พรีเมียมสุดพิเศษอ่ะไปแล้วโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตนะ มาแล้วค่ะตอนนี้นะสำหรับตัวพรีเมียมของเราที่สุดนะคะในงานนี้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นรูปโฉมด้านนอกนะคะแล้วก็ภายในห้องโดยสารค่ะที่มาพร้อมในเรื่องของความเรียบหรูดูมีสไตล์และที่สำคัญนะคะใครที่สนใจจองรถในงานและออกรถในงานค่ะแคมเปญสุดพิเศษง่ายๆเลยวันนี้ลูกค้าไม่ต้องคิดเยอะใครที่เป็นสายรักครอบครัวชอบความหรูหราและชอบความล้ำนำสมัยและที่สำคัญราคาไม่แพงนะคะใครที่สนใจแวะมาได้นะคะในส่วนของแคมเปญสุดพิเศษค่ะเรียกเลยว่าซื้อฟอร์ดไม่ต้องซื้อไกลนะคะเราพร้อมให้บริการนะคะสำหรับฟอร์ดเจริญยนตการลำปางนั่นเองค่ะดอกเบี้ยสุดพิเศษในงานนะคะเพียงแค่ 1.89 เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะโชว์ด้านในอ่ะโหไปไม่ได้แล้ว <laughs> ไปไม่ได้แล้วเข้าไม่ถึงเลยนี่เลยค่ะในห้องโดยสารนะจ๊ะบอกได้เลยว่ากว้างขวางมากๆช่วงรอบนี้ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศเย็นๆนะคะสำหรับใครที่พาคุณแฟนมานะคะอ้อนแฟนนิดหนึ่งคุณผู้หญิงอ้อนคุณผู้ชายหรือว่าคุณผู้ชายอ้อนคุณผู้หญิงก็ได้ราคาพิเศษแบบนี้เราจัดแคมเปญนะคะลดราคาสุดคุ้มค่ะเฉพาะแค่ในงานลำปางมอเตอร์โชว์ของเราเพียงเท่านั้นและสิทธิพิเศษยังไม่หมดนะคะช่วงนี้เหงื่อไหลขย้อยแล้วนะจ๊ะเรียกเลยว่าฟอร์ดของเราค่ะยังคงมีกิจกรรมพิเศษนะคะหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการร่วมสนุกนะคะแจกของรางวัลเมื่อสักครู่เราแจกเป็น gift voucher ไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะแจกเป็นอะไรดีคะทีมงานคะไอ้โอ้โห ตัวนี้มาแล้วจ้า เป็นแก้วนะคะเก็บความเย็นค่ะ Limited Edition นะคะจากทาง Ford ของเรา Ford Next Gen นะคะ Ranger ใบนี้มูลค่า เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้แหละว่าแพงเพราะว่าเป็นของแท้จาก Ford นะคะแต่วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตแจกหน้างานดีไหมเอ่ยเราแจกหน้างานง่ายๆเลยเราอยากจะทราบว่ารถที่เรานำมาจัดแสดงนะคะการที่งานลำปางมอเตอร์โชว์ 2023 ครั้งที่ 21 มีทั้งหมดกี่รุ่น ใครตอบได้บ้างคะ <laughs> เอาใหม่นะเอาใหม่นะสำหรับนะคะทุกท่านนับเลยนะนับจำนวนรถเลยนะวันนี้ใครที่ทราบว่าทางฟอร์ดเจริญยนตการลำปางนะคะ นำรถมาจัดแสดงทั้งหมดกี่รุ่นคะแจกฟรีค่ะปกติใบนี้เกือบพันกว่าบาทนะพันปลายเลยนะลูกค้า <laughs> จะพูดไทยก็ไม่ไทยจะเมืองก็ไม่เมืองนะประมาณพันปลายเลยวันนี้ใครที่ตอบคำถามถูกว่ารถที่เรานำมาจัดแสดงมีทั้งหมดกี่รุ่นคะ ใครที่ทราบพี่มาเลยพี่มาเลยเมื่อกี้พี่หนูได้ยิน วันนี้ฟอร์ดของเราเอารถมาจัดแสดงกี่คันคะใจโอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เป็นลูกค้าฟอร์ดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีที่บ้านกี่คันคะ
สองครับ
สองแบ่งให้หนูคันหนึ่งไหม อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตถามคำถามพี่ง่ายๆเลยเมื่อกี้หนูเห็นพี่ตอบได้ฟอร์ดเจริญยนตการลำปางนำรถมาจัดแสดงที่งานลำปางมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 21 ทั้งหมด กี่รุ่นคะ
7 รุ่นครับ
7 รุ่นค่ะ ตอบได้ไหมว่ารุ่นแรกคืออะไร อ้าวพี่ช่วยกำเร็ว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  ไล่เลยพี่ไล่เลยไล่หนูเหรอหรือว่าไล่อะไร เราอ๋อไล่ราคาไล่ราคาหนูตกใจ
ฟอร์ดเรนเจอร์เอเวอเรสต์
อ้าวฟอร์ดเรนเจอร์
ไอฟอร์ดเอเวอเรสต์ไทเทเนียม4x4
โอ้เดี๋ยวพี่เขาละเอียดกว่าหนูอีก เอาแค่รุ่นพอเอาแค่รุ่นพอเมื่อกี้มีตัว เอเวอเรสต์ละหนึ่งเหลืออีก6
ฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์
ค่ะ
แล้วก็ฟอร์ดเรนเจอร์ไวแท็ก
อะไรอีกคะ
ฟอร์ดเรนเจอร์สตอมแท็ก
เอาอีกค่ะมาอีกค่ะ
ฟอร์ดเรนเจอร์
ตัวใหม่ค่ะเอา
XLT XLT
เอเวส
ถูกแล้วแล้วอีกตัวนึงค่ะอีกตัวนึงค่ะ
แล้วก็รุ่นฟอร์ดเรนเจอร์ XLS ครับ
ครบหรือยังคะทีมงานคะพี่ต้องมีส่วนได้ส่วนเสียกันหนูนะงานเนี้ย3 คนหารกันนะถูกไหมคะทีมงานถูกไหมคะ ถูกไหมคะขออนุญาตทวนนะคะมีอะไรบ้างเอ่ย
ฟอร์ด เอเวอเรสต์
อันที่2ค่ะ
ฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์
ตัวแรปเตอร์ค่ะตัวที่3ค่ะ
เรนเจอร์สตอมแท็ก
Stormtrak แล้วอีกเร็วเร็วเร็ว
เจอร์ไวแท็ก
Wildtrak แล้วก็
เอเวอเรสต์
S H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  S O โอ้อีกแล้วแล้วแล้ว อ๋อถูกไหมคะถูกค่ะแจกเลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะทีมงานสนับสนุนขอบคุณมากๆเลยนะเจ้าวันนี้สนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษคะ ได้เลยนะคะอยากได้อะไรแจ้งทีมงานได้เลยนะคะขออย่างเดียวเงินห้ามขาดนะคะโอเคขอบคุณนะคะอ่ะสำหรับแคมเปญสุดพิเศษนะคะโปรโมชั่นของเราหน้างานบอกได้เลยว่ารถที่เรานำมาจัดแสดงนะคะหน้างานมีทั้งหมด7รุ่น คำถามนี้อาจจะวนมาอีกรอบหนึ่งนะพี่ๆนะใครที่บอกว่าเดินบ่อยๆก็ขยันฟังกันสักนิดหนึ่งนะคะนี่เลยว่าแคมเปญสุดพิเศษยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมที่ชมผ่านทางไลฟ์สดนะคะลงทะเบียนวันนี้เราแจกฟรีให้เลยนะคะกระเป๋า shopping bag กระเป๋ารักโลกสีสวยอ่ะชูหน่อยเร็ว มาค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเผื่อจะได้สัก100 200นะเอาใส่ในนี้เนาะเดินเที่ยวงานนี่เลยค่ะจะเป็นกระเป๋าถุงผ้าเก๋ๆแบบนี้เนี่ยลงทะเบียนปุ๊บลงทะเบียนฟรีแจกให้เลย1ใบแต่สำหรับพี่ๆท่านไหนที่บอกว่า จองรถในงานยังสามารถรุ้นเขาบอกว่ารางวัลเป็นทองคำช่วงนี้ทองแพงซะด้วยสิเราแจกทั้งหมดนะคะ40 รางวัลนะคะใครที่สนใจแวะมาด้านหน้าบูธนะคะจากทางฟอร์ดเจริญยนตการลำปางได้เลยเขาบอกว่าวันนี้นะแคมเปญพิเศษยังไม่หมดนะจ๊ะด้านหลังของเรานี่ยังมีกองทัพของแจกของแถมอีกหลากหลายกว่ารายการเลยค่ะและอย่าลืมนะคะแวะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะกับฟอร์ดเจริญยนตการลำปางวันนี้นะคะ MC Cat นะคะเดี๋ยวขออนุญาตทิ้งท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะส่งต่อให้กับบูธกิจกรรมด้านอื่นค่ะ